วันนี้ก็ เรา เรียนถึงวันอังคารที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ ก็ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ โอ้โหฝนตกแต่เช้านะครับ เมื่อคืนตก แล้วเพิ่งมาขาดเม็ดเมื่อตอนเช้าตอนจะเข้าแถวเนี่ยแหละครับ ก็โอเคครับ ทุกคนก็ วันนี้ลาคนเดียวก็คือจอนนะครับ ก็เดี๋ยว กินข้าวก่อนนะครับ ที่สำคัญก็คือน้องๆบอกว่าเขานัดกันแต่งเสื้อสีเทา กลายเป็นว่าผู้สูงวัยอย่างเราใส่สีชมพู โอเคไม่เป็นไรนะครับ Love is color blind โอเค ไปกินข้าวกัน โอเคครับก็ วันนี้ก็ มาเรียนต่อนะครับ ในหัวข้อวิชาเรื่องเกี่ยวกับ ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับเรื่อง คาร์บอนเครดิตโลกอะไรของเราต่อนะครับ วันที่2วันสุดท้ายนะครับ วันนี้ ก็ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับครูมาแล้วนะครับ โอเคครับพักเบรกเช้านะครับ ก็มาเบรกกัน ก็มานั่งทานกับครูดิวนะครับครูดิวนะครับ ว่าครูดิวบอกว่าเนี่ยของกินนะครับแบบน่ารักมาก ก็คือจะเป็นอะไรนะ เป็นที่ใส่น้ำกะทิใช่ไหม
ที่ใส่น้ำกะทิ ใช่
โอ้เป็นรูปหัวใจ ถ้าอยากใส่ก็คือบีบลงไปอย่างนี้
เออ
โอ้โห Amazing มากเลยนะครับ ดู สุดยอดครับ
ใส่ใจรายละเอียดมาก
ใส่ใจใส่ใจมาก โอ้โหโอเคเลยเนี่ย สุดยอดเลย เช้านี้
Enjoy eating ครับ Enjoy eating
enjoy eating แล้วเช้านี้ครูดิวได้วิ่งไหมครับ
<laughs> ไม่ได้วิ่งครับ
อ๋อใช่ฝนตกฝนตก
ฝนตกครับ
ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเรียนกันต่อ โอเคครับ ก็ เบรกพักกลางวันไป ทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลืออีกนิดนึงนะครับ ก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะเฉลย อีก2วิชา ก็คือ เรื่องของอะไรนะ เรื่องของถนนกับเรื่อง CC คาร์บอนเครดิตนะครับ ก็ ถ้าเฉลยเสร็จแล้วก็ น่าจะแยก ไปทำกิจกรรมของแต่ละคนของเราก็น่าจะไปนู่นแหละ กลับไปเขาผาม้านะครับ ไปถ่ายรูป รับไอ้ทุ่งหญ้าก่อนตรวจรับทุ่งหญ้านะครับวันนี้ ก็น่าจะโอเค แล้วก็เดี๋ยวพาน้องๆไปด้วยครับ ไปดูกระทิงกัน ก็น่าจะไปหลายคนอยู่ครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงแล้วกันว่ามีใครไปบ้างนะ รอเวลา วิวเขาใหญ่ โอเค ออกมาด้วยกันนะครับ
ไม่มีอะไรหรอกภูเรือ
กล้องมันจะอยู่ตรงนั้นกล้องถ่ายทอดสด ใช่ซูมได้ โอเค โอเค ไปพาน้องๆมาดูกระทิงด้วยกัน
โอ้โห เต็มไปหมดเลย
โอเคมา
ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
โอ้นี่น่าจะสัก30โอเค เป็นเนินฮาเลมด้วยตรงนี้
อ๋อคืออยู่ในป่า
เนี่ยเขาเรียกชื่อเนินฮาเลมตรงนี้ใช่ใช่ใช่
ทำไมเรียกเนินฮาเลมอะพี่
เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันมันกระทิงมันเป็นสัตว์สังคมฮาเลมไงสัตว์
เหมือนกวาง
เพศเมียเออใช่ประมาณนั้นฮะ
ขนาดเอาแว่นมาเลยพี่
โอ้เย่
กินน้ำนานเหมือนกันนะเนี่ย
โชคดีมากเลยครับน้องๆที่ดูลูกกระทิงแบบใกล้ๆบ้านล้างก็เห็นนะครับโซนบ้านล้างแล้วก็เนี่ยได้ดูเนินฮาเลมด้วยลงมาแล้ว2ตัว แล้วก็เนินไกลๆนั่นประมาณ30ตัวได้ครับ โอเคเลยพวกเรา
ลูกเดินไปนู่น
ซูมไม่ได้
ก็ ลงมาในมุมของ ด้านคลองขาด อ่างเก็บน้ำ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูพื้นที่ที่เป็นทุ่งหญ้าข้างใน โอเคครับ เดี๋ยวเราลงไปกับเจ้าหน้าที่ ก็จุดที่ เดี๋ยวเรามาดูทุ่งหญ้าที่เรา ปรับปรุงนะฮะก็ตัดหญ้าไว้ จริงมันประมาณ งบ ของกรมก็คือ200ไร่นะครับจะเป็นจุดๆหลายแปลงนะครับ ต้องรีบถ่ายไว้เพราะว่าฝนจะลงแล้ว ตัดเสร็จแล้วนานแล้ว หญ้าที่ตัดก็ เก็บริบสุมแล้วก็ ไปไว้บางทีก็แห้งตายไปจะเป็นหญ้าใหม่ขึ้นมาเขียวๆแบบนี้ ก็ช่วยให้กระทิงมีหญ้ากินที่ดีเยอะขึ้นครับ เดี๋ยวไปดู ถ่ายรูปกับคณะกรรมการตรวจรับแล้วก็เดี๋ยวไปจุดอื่นต่อ ไป3เรียบร้อยนะ ถ่ายรูป ทุ่งหญ้าที่เราปรับปรุง ทั้งหมดก็200ไร่นะครับ ก็เป็นงบฟังก์ชันที่เราได้มาเพื่อที่จะปรับปรุง อาหารซึ่งคือหญ้านั่นเองครับ นี่ ทุ่งที่ใหญ่อยู่ โดยรอบนะตัด ต้นสาบเสือออกหมดแล้ว ไปเดี๋ยวไปถ่ายสักจุดหนึ่ง ก็จะได้ไม่กวนกระทิงข้างใน โอเคครับ ภาพไทยมา ทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าศึกษาแห่งมา นี่เริ่มการปรับปรุงทุ่งหญ้าแล้ว ก็ แหล่งอาหารของกระทิง มีความอุดมสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าหรือว่าน้ำนะครับ ก็มี อย่างเพียงพอครับ สำหรับกระทิง โอเค ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เราเคยปลูกเฉลิมพระเกียรติไว้เมื่อต้นเดือน ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูป ด้านในกัน ตอนนี้เราได้มีการปรับปรุงทุ่งหญ้า มาได้กับเดือนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพที่เรา ตัดไป ก็มี การใช้ประโยชน์เนี่ยดูง่ายๆเนี่ยการกัดของกระทิงจะเป็นอย่างนี้ เป็นรอยกัดแบบนี้ บางอันที่ไม่ได้กัดมันก็จะเพิ่งขึ้นมาจะแหลมแบบนี้นะเป็นต้น นี่ แต่ถ้ากัดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ โอเค ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปด้วยกัน บรรยากาศทั่วไปนะพอเข้ามาบริเวณด้านใต้เนินฮาเลมนะครับ น้องกระทิงอยู่ข้างบน แต่ว่าเราก็ ลงมา ถ่ายรูปมันก่อน ถือว่าโอเคนะ การตัดหญ้าของเรานะ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรม มีการสนับสนุนจาก จังหวัดด้วยนะครับ แต่ก็จะเป็นคนละแปลงกันนะ โอเคครับเพื่อช่วยให้กระทิงเรามี หญ้ากินนะ อย่างอุดมสมบูรณ์ ก็จะไม่เป็นการ ไปรบกวนราษฎรที่อยู่ด้านนอกแนวเขต เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปข้างบนครับ ด้านโน้น โอเคครับก็เรียบร้อยกันไป สำหรับ บรรยากาศการเก็บภาพ พาน้องๆมาชมกระทิงที่เขาแผงม้าแห่งนี้นะครับ ก็แฮปปี้ไปด้วยดีเมื่อกี้ถ่ายรูปหมู่ไปแล้ว นะ ก็เดี๋ยวก็ทยอยกันกลับนะครับ ไป ทานข้าวเย็นกันที่เขาใหญ่ กับที่ตั้งกันอีกครั้งหนึ่งนะ ภาพบรรยากาศมาฝากก่อนกลับครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่ เขาแผงม้าจ่าหลัง 18 กันยา มันนานจริงๆครับโอเค ก่อนกลับไป เขาใหญ่ก็ เตรียมตัวนะครับ กลับไปเขาใหญ่กัน ไปวันที่ 18 ค่อยมาเจอกันใหม่ ให้ดูวิว ด้านโน้น น้องๆก็ทยอยลงไปกันละ เดี๋ยวไปเจอกันที่เขาใหญ่ โอเค ไปกลับ เขาใหญ่ ระหว่างทางกลับ เขาใหญ่นะ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอเค น้องทีมงานก็ happy ดีนะครับดูกระทิงวันนี้ เราหาร้านอะไรทานกันระหว่างทางเรือก่อนขึ้นเขาใหญ่ ครับเราก็ แวะทาน บะหมี่เพียวเมื่อกี้นี้แล้วก็ โอเคถึงทอสคานาแล้ว วันนี้ก็ ประมาณเท่าไหร่เนี่ยทุ่มหนึ่งได้นะโอเคประมาณทุ่มหนึ่งครับ ประมาณทุ่มหนึ่ง โอเคไปเดี๋ยวเรากลับกัน ก็ โอเค ไป เจ็บเลย
มันได้ยินเรา
เขาอยู่ในป่านี่เหรอครับ